มาครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้นะเราจะมาเล่นเกม Mental Hospital กันในภาคที่หกอีกแล้วนะ อันนี้ภาคที่สามแล้วนะเราต้องขออภัยในคลิปที่แล้วนะที่นานไปหน่อยเพราะ ตอนที่แล้วมันยากจริงอ่ะ เออมันทั้งมัน ทั้งมันแทบจะทั้งโรงพยาบาลเลย นะชื่อภาคว่า Child of Evil นะ อันนี้เรามาเริ่มกันใน chapter ที่หนึ่งอยู่เลยนะใน chapter ที่หนึ่งอยู่เลยแต่ตอนนี้เป็นตอนที่สี่แล้ว ไปเรา เรามาเริ่มกันเลย โอเคนะครับตอนนี้นะครับแล้วก็มาอยู่ในด่าน Darkness แล้วนะ โอ้ Darkness จริงๆด้วยต่อจากตอน ต่อจากตอนที่แล้วเลย มา โอ้โหเป็นด่านบันไดว่ะ นี่คือที่ที่เพิ่งผ่านมานะตรงนี้ เสียงผมเสียงมันน่าจะน่ากลัวมากเลยนะด่านนี้ คอมเพรสเซอร์โอ้ย ค้าง เฮ้ยศพคนว่ะ อุ้ยเหี้ย ประตูปิด เปิดไม่ได้เลยนะเนี่ย นี่ปีนลงมาตรงนี้เลยเพื่อนโอ้ เสียงคอมเพรสเซอร์โคตรดังเลยว่ะ เดินลงไปข้างล่างไม่มีอะไรนะ ก็แค่เป็นประตูปิดให้ตกใจเล่นๆเฉยๆลองเดินขึ้นไปข้างบนดูไป เดินขึ้นไป เสียงคอมเพรสเซอร์ก็น่ากลัวเหลือเกิน โอเค ประตูล็อกประตูล็อกหมดเลยนะ เฮ้ยตรงนี้มีบล็อกขวางอ่ะมีตู้อีกแล้ว ตู้ตลอดโถเอ้ย โดนไล่จับแน่ ประตูหน้าประตูน่าจะล็อกทุกประตูนะ อุ้ยเหี้ย ขออภัยสำหรับคำหยาบด้วยนะนะ โอเคนี่ได้ฐานแล้วก็ โอเค แค่นี้แหละเราจะเดินลงไปข้างล่างดูนะ ได้เสียงอะไรสักอย่างหนึ่งด้วยว่ะ ลองเดินลองเดินลงไปข้างล่างดูโอเคมาเดินมาถึงประตูแล้ว เออไหนว่าประตู อุ้ยประตูพังว่ะ ตัวอะไรพังให้วะ ก็ต้องขอบคุณ Mental Hospital แล้วกัน มาเรามาสำรวจกันดีกว่า และนี่ก็น่าจะโดน ไม่รู้โดนตัวอะไรไล่วะ ให้เดาน่าจะเป็นตัวแรกของเกมแน่เลยแม่งผูไอ้สัส ไฟกระพริบอย่างนี้ หนังผี มาแน่ๆใครกลัววะวิ่งไปเลยดิ ใครกลัววะวิ่งไปเลยเอ้ยเด็ก ไม่ได้ใช้ซูมเลยว่ะ ตั้งแต่เล่นมา ไอเด็กน้อยมันจะยืนทำไมตรงนี้ฮะ วิ่งไปเลยอุ้ย แม่งเด็กแม่ง ตะโกนใส่ด้วยว่ะ มันเปลืองมันเปลืองทรัพย์สินรู้ไหม เฮ้ยเสียงอะไรวะ แอบก่อนแอบก่อน แอบก่อนแอบก่อน เสียงอะไรวะ เสียงคล้ายๆนั้นเลย คล้ายๆตอนเอ่อ ระเบิดลงอ่ะ ไหนวะ ผมไม่เคยแอบในตู้เลยนะเกมนี้ นี่แหละรอบแรก ปิดกล้องแล้วกัน เอ้ยตัวอะไรวะเนี่ย เอ้ยตัวใหม่เหรอตัวอะไรวะ เฮียหน้าโคตรน่ากลัวเลย ผมจะเรียกมันว่าไอ หัวคูน้ำแล้วกัน ทำไมหน้ามันน่ากลัวจังวะ ดูดิ ไอหัวคูน้ำดูดิ มันเดินไปแล้วว่ะ เรามีเสียงหัวใจเต้นเหมือนคิงเอนจินเลยนะตึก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  มันเดินหายไปแล้วว่ะ เสียงยังไม่หายไปทีนะ เสียงยังไม่หายไปทีว่ะ ผมว่าต้องน่าจะต้องรอให้เสียงมันหายไปก่อนนะถึงผมจะออกไปได้ เอ๊ะรอไป โอเคนะตอนนี้เสียงตอนนี้เสียงก็หายไปแล้วนะ เมื่อกี้เป็นฟื้นแล้วก็หายไปเลย มาเราจะ เปิดประตูออกไปดูเลย มันน่ามันน่าจะหายไปแล้วแหละไอหัวคูน้ำอ่ะ นี่ผมรอนานมากเลยนะเมื่อกี้ เอ้ย อะไรวะ กดอะไรวะ เป็นออร่าดำๆอีกแล้ว ผมรู้นะเกมนี้เนี่ย รู้นะ เป็นอเป็นออร่าดำๆเมื่อไหร่มอนไอ ฆาตกรต้องโผล่เมื่อนั้นอ่ะ โอเคแต่ผมจะลอง มันไม่มันไม่มีทางให้สำรวจแล้วอ่ะ เดี๋ยวผมลองเดินกลับขึ้นไปใหม่แล้วกัน เผื่อมันอาจจะเปิดประตูตรงนั้นเปิดประตูตรงชั้นบนสุดอ่ะ มาเดินมาถึงแล้ว นี่เป็นตู้เปิดตรงนี้แล้วข้างบนนี้มันจะมีเอ้ยเปิดประตูดูก่อน ล็อกเหมือนเดิมโอเคนี่ประตูเปิดแล้ว เราจะวิ่งไปขึ้นขึ้นไปข้างบนกันนะ ประตูล็อกเหมือนเดิม ทำไมไม่เปิดได้บ้างวะ นี่มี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 ตู้อยู่ เดินขึ้นไปเลย ประตูอีกแล้ว มีประตูเยอะนะบันไดนี้น่าจะเป็นบันไดหนีไฟ ตู้อีกแล้ว ล็อกหมดเลย โอเคตรงนี้มีถ่าน อะไรวะเนี่ยใครๆคันโยกเก็บตรงนี้อยู่ก่อนดีกว่า โอเคนะครับน่าจะเกี่ยวกับความสกปรก โอเคเราจะมาเก็บกุญแจนี้กันเอ้ยเราไปเปิดประตูกันดีกว่า ล็อกว่ะ มาเก็บ เอ้ย ทำไมมันเป็นออร่าดำๆแบบนี้ เหมือนผมได้ยินเสียงไอ้เลื่อยนะ มาอีกแล้วเหรอ เมื่อกี้มันเป็นออร่าดำๆแล้วอยู่อยู่ดีๆก็ได้ยินเสียงคลึกคลึกคลึกนี่อีกแล้วอ่ะ แม่งน่าเบื่อจริงๆเลยเลื่อยเนี่ย โอเคผมจะลองซูมดูที่บันไดนะ ดูซิว่ามันจะมาไหม มันน่าจะ นี่ไง เห็นไหม แม่งเดินลงไปแล้วเนี่ย โอเคนะเดี๋ยวผมจะลอง วิ่งวิ่งตามหลังมันไปไปดูเลย อาจจะพูดติดติดขัดขัดบ้างนะ ไปวิ่งลงไปเลยใครกลัววะแค่เลื่อยเอง ยังไงยังไง เห็นไหมเฮ้ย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 เหี้ยเหี้ย มันเดินขึ้นมาแล้วมันเดินขึ้นมาแล้ว วิ่ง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  กลับไปกลับไปกลับไปปิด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 อ่าทันทัน ทันว่ะ อ่าไหนวะ เดี๋ยวมันน่าจะเดินขึ้นมานะ น่าจะเดินขึ้นไปข้างบนสุดแล้วเดี๋ยวผมจะ วิ่งลงไปเลยแล้วกัน โอเคนี่ไงมันเดินขึ้นมาแล้ว อ่าเดินผ่านตู้ไปอย่างนั้นแหละดี โอเคเดี๋ยวผมจะวิ่งวิ่งปล้นฟัดลงไปข้างล่างอะนะ สามสองหนึ่งวิ่งไปเลย ไอ้เลื่อยตามก็ไม่ทันหรอกไปแล้ว มาดิมาดิ โอเคผมจุกหนีมันได้อย่าง ฉลาดนะ ฉลาดมั้ง โอเคเราหนีมันได้แล้ว เดี๋ยวไม่น่าจะมีผีนั้นแล้วนะ ผีไอ้นั้นอ่ะไอ้ ผี ท่อระบายน้ำอ่ะ ไม่น่าจะมีนะ เนี่ยตรงซ้ายบนมันบอกว่าให้ ให้ไปเปิดไอ้เนี่ยให้ไปเปิด เปิดตรงห้องเมื่อกี้มาเดี๋ยวผมจะเปิดเลย โอเคนี่ไง สับลงไปเลยแล้วก็เปิด อ่า เสียงเปิดประตูอย่างน่ากลัวว่ะมา แล้วมาตอนต่อไปนะหวังว่าจะไป chapter ต่อไปเลย มา หูย ตอนต่อไปอย่างน่ากลัวว่ะ พร้อมกับชื่อตอนว่า Fear หรือว่าความกลัวนั่นเอง นี่คือประตูที่เราเพิ่งออกมาเมื่อกี้นะเปิดอะไรไม่ได้เลย ไม่เหมือนตอนที่แล้วที่แล้วนะ อันนี้มันก็ยังไม่ไป chapter ต่อไปนะมันเป็นตอนที่หก ใช่ ตอนที่หกหรือตอนที่ห้าไม่รู้ ของ chapter ที่หนึ่ง โคตรน่ากลัวเลยว่ะ งั้นก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วนะครับสำหรับการปิดคลิปวิดีโอนี้ไปนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ ลาไปก่อน สวัสดีครับ